น้าโอช่วยเอาอีกอันออกให้หน่อยได้ไหม
ไม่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  มันน่ากลัวมากๆ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะเป็นแถลงการยำหัวค่ำนะคะขณะนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะคะ พี่อุ๊ยกับน้าโอเนี่ยกำลังตัดคลิปกันอยู่นะคะน้าโอเป็นอะไร
อืมไม่เอา
<laughs> แล้วก็พี่อุ๊ยนะคะขอให้น้าโอนะคะช่วยถอดต้มหู
ทำหน้าละลื่น หน้าละลื่นคืออะไร
ถ้าเขาทำหน้าเจ็บมันจะยิ่งเจ็บไงน้าโอ พี่อุ๊ยขอให้น้าโอถอดต้มหูให้นะคะเอียงนิดๆนะคะน้องๆจะเริ่มเห็นสีนะคะ <laughs> แล้วก็น้าโอนะคะถอดปุ๊บก็วิ่งหนีกระโดดหนีเลยนะคะปรากฏว่าพี่วิกเห็นไอ้นี่นะคะ ต้มหูนะคะออกมาพร้อมเลือดนิดหน่อยนะคะก็เลยเข้าใจว่า เลือดมันต้องออกเหมือนครั้งที่แล้วแน่ๆเลยที่พี่วิกเคยทำคลิปแบบหูเลือดออกอะไปครั้งหนึ่งจากนั้นน้าโอก็แบบไม่เอาแล้วแต่ว่ามันมี2รูไงเราต้องออก2รูสาเหตุเดิมนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปนอนที่กรุงเทพแล้วก็พี่อุ๊ยคิดว่าไม่น่าจะถอดต้มหูดีกว่าเพราะว่าถ้าเราถอดเข้าถอดออกอะไรเงี้ยกลัวว่ามันจะหายเพราะเรานอนพักที่โรงแรมก็เลยคิดว่าใส่นอนคืนหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าใส่นอนแค่คืนเดียวเนาะแต่ว่า เห็นปะ <laughs> มันเยอะกว่าคราวที่แล้วอีกอะน้องๆดูดิ เห็นหรือหูเขาว่า เฮ้ยน้าโอเยอะมากเลยอะ เฮ้ยคือเลือดมันไหลลงมาถึงตรงนี้แล้วอะ คือเลือดที่ออกอะค่ะเป็นรูบนสุดตรงนี้นะคะไม่ใช่ข้างล่างนะแต่ว่าเลือดอะมันไหลตามร่องหูออกมาจนถึงข้างล่างนี้แล้วตอนเนี้ย แล้วประเด็นคือมันเหลืออีกอันหนึ่งที่มันยังไม่ได้ออกคืออันนี้ เราต้องเอาออก2อันแล้วเราก็กลัวว่าถ้าเราดึงออกมาแล้วเลือดมันจะกระฉูดเหมือนอันแรกหรือเปล่าเงี้ย คือเมื่อกี้ต้มหูแบบมีเลือดติดออกมาเต็มเลยเห็นปะ เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ถ้าสมมติว่าเราแสดงอาการว่าเราเจ็บมันจะยิ่งเจ็บไงเราก็เลยแบบเข้มแข็งเข้าไว้
ยังไงนะ
น้าโอช่วยเอาอีกอันออกให้หน่อยได้ไหม <laughs> น้าโอทำไมไม่ช่วยเขาอ่ะ
ไม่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  เจ็บไม่เอา
น้าโอไม่ได้เป็นคนเจ็บหนูเป็นคนเจ็บหูหนู
เลือดไม่เอา
งั้นน้าโอช่วยถือกล้องให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่วิกจะเอาอีกอันหนึ่งออกเนาะ
แต่ช่วงนี้ มันหมดนะ
อ๋อขยับไม่ได้อ่ะ แค่แตะก็เจ็บแล้วอ่ะ ยังไงดีค่อยๆดันข้างหลังออก ก้นออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวโอ้โห ดูมือพี่ดิ
ไม่รู้
เนี่ยแค่แตะก็เลือดเต็มแล้วอ่ะ โห วันเดียวก็ไม่ได้นะคะคืนเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นข้างบนด้วยเนาะแล้วก็ต้มหูที่เลือกอะค่ะ ให้ดูนะ พอดีว่ามันไม่ใช่แบบแบนๆเนาะมันมีความนูนของตัวเพชรอยู่ค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นเงินนะเนาะมันนูนเกินไปไงเวลาทับมันเลยทำให้ทับเยอะกว่าอันอื่นแล้วทำให้มีโอกาสอักเสบได้นะคะอันนี้น่าจะ ไม่เป็นไรเนาะนะโอเนาะ เดี๋ยวแห้งแล้วมันน่าจะหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะมีโอกาสเสี่ยงที่รูหูจะตันมากกว่าเพราะว่า เวลามันเป็นแผลเยอะๆอะค่ะแล้วเราไม่ได้ใส่มันต่อเนื่องเนาะ มันก็จะเกิดการสมานตัวเกิดขึ้นอะเหมือนเวลาที่เราเป็นแผลแล้วเนื้อมันก็จะเหมือนอะไรอะเขาเรียกอะไรหดตัวเข้าหากันเพื่อแบบรักษาแผลรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่เนาะ <laughs>
ไม่เอาเจ็บ
น้องโอไม่ได้เป็นคนเจ็บนะโอนี่นะ ก็พี่วิกก็เหมือนเดิมนะคะแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่เห็นพี่วิกเป็นอย่างนี้อีกแล้วไม่แน่รอบนี้อาจจะรูหูตันเลยด้วยซ้ำไป
คืออาจจะตัดหูทิ้งไปเลยก็ว่า
ไม่ตัดทิ้งนะโอมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่นั่นแหละค่ะน่าจะเสี่ยงการเป็นรูหูตันซะมากกว่าเพราะว่าเลือดออกค่อนข้างเยอะและแผลค่อนข้างใหญ่นะคะ
ไม่ให้ใส่แล้วครับให้ใส่แต่ข้างล่างอย่างเดียวครับ ตันข้างบนช่างมันครับให้ใส่แต่ข้างล่างอย่างเดียวโอเคนะครับ
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้แล้วกันนะคะด้วยความปรารถนาดีเนาะก็อย่าใส่ต้มหูนอนนะคะถ้าเจาะก็เจาะข้างล่างจะ safety กว่านะคะข้างบนจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงเนาะ
ครับผม
งั้นก็วันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะเดี๋ยวพี่วิกจะไปล้างแผลก่อนนะคะ <laughs> ลาไปแล้วนะ
มันน่ากลัวมาก
บ๊ายบา ย
มันน่ากลัวมากๆ